คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางคนถึงฝังอยู่ในใจเราเสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนาน แม้เราจะพยายามลืมสักกี่ครั้งก็ตาม บางครั้งสิ่งที่ทำให้เรายังติดอยู่กับใครบางคน ไม่ใช่เพราะความรักยังไม่จบ แต่เพราะคำสัญญาเก่าที่ฝังลึกอยู่ในวิญญาณ สัญญาที่เราเคยให้กันด้วยหัวใจจริงแท้ คำพูดอย่าง ฉันจะไม่ทิ้งเธอ เราจะรักกันทุกชาติภพ แม้กาลเวลาจะผ่านไป คำเหล่านั้นไม่เคยหายไปไหน แต่มันกลายเป็นเส้นด้ายทองที่ยังคงผูกพันดวงจิตของเราไว้ และนั่นทำให้เราหนัก ก้าวต่อไปได้ยาก แม้ในใจอยากเริ่มต้นใหม่ แท้จริงแล้ว การปลดปล่อยคำสัญญาเก่าไม่ใช่การทรยศ แต่คือการคืนอิสระให้ทั้งเขาและเราเพื่อก้าวสู่บทเรียนใหม่ของวิญญาณ เพราะบางครั้งการปล่อยก็คือรูปแบบหนึ่งของความรักที่แท้จริงที่สุด คุณล่ะ ยังมีคำสัญญาเก่าที่ผูกหัวใจอยู่บ้างไหม?